มาลัยเวียนเนาะ
เวียนวน
มาลัยเวียนไอ้ไอ้ครีมเป็นผู้คุม
อุ้ย ครีมเอามาลัยมาไว้ตรงนี้ดิ
ครีมมาใส่ใส่ถาดซะก่อน
เออ
มาลัยเวียนมาลัยเวียน ขอให้เจมหายเจ็บหายไข้ ขอให้มีลูกไว
ไม่ใช่เจนนึกว่าเป็นเจน นึกว่าเป็นเจนตายแล้ว
เจนไหน
ไม่ยังไม่ตายจิ๋ว
เจนนึกว่าเป็นน้องเจนนะ เป็นน้อง
พี่เจนไม่มาพี่เจนไป
อ้าว
ๆไอ้ครีมนี่ก็จบอะไรแล้วโม
กาญจนบุรี
เรียนปวสอยู่ฮะ
อ๋อ
เรียนการขาย
มองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
ไปสอบไปเป็นไปฝึกงานที่ทีโอทีเหรอ
ถ่ายเป็นปะ
ใช่
ถ่ายตรงนี้
บอกไอ้พ่อจะพ่อ
อ่ะ
ย่าตังฝากไว้ให้หนูก่อนนะ
จะเอาเข้างานแทนพ่อเปล่าวะเนี่ย
มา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 
ฝากไว้ให้หนูก่อนนะ
เขาให้สิบเปอร์เซ็นต์ไหม
เออ
โม
เออ
อืม ไม่ไม่ได้ให้หรอกฮะแต่ว่า
เอาเป็นยังไง
อย่างเวลาสอบเข้านะให้ให้เปอร์เซ็นต์ต่างหากไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะจ๊ะ
ไม่ไม่ได้
อ่า
เน็ตเน็ตเลยนะฮะเพียวๆเลยอ่ะครีมมามาลดน้ำครีมเองอ่ะมาเตรียมพวงมาลัยสามพวง
เปิดเลยปะ
เตรียมไว้สามพวง
เออเตรียมไว้สามพวงแล้วก็
อย่างพี่พีท